สรุป Spider-Man Into the Spider-Verse ทวนก่อนดู Spider-Man Across the Spider-Verse ณ จักรวาล Earth 1610 หรือ Ultimate Universe ไมล์ โมราเลส เด็กหนุ่มอัจฉริยะผู้ชื่นชอบศิลปะกำลังจะไปวาดภาพบนผนังแห่งหนึ่ง กับอาของเขาที่มีชื่อว่าอารอน โดยสำหรับไมล์แล้ว อาของเขาเปรียบเหมือนดั่งไอดอลที่เขายกย่องนับถืออย่างมาก ซึ่งระหว่างกำลังวาดภาพ ไมล์ก็โดนแมงมุมที่ถูกดัดแปลงกัดเข้าให้ ก่อนที่วันต่อมาร่างกายของไมล์จะเปลี่ยนไป จนมีความสามารถของสไปเดอร์แมน รวมทั้งยังสามารถปล่อยไฟฟ้าและหายตัวได้ นั่นจึงทำให้ไมล์รีบกลับไปหาเจ้าแมงมุมตัวนั้น จนได้พบกับปีเตอร์ปาร์เกอร์หรือสไปเดอร์แมนที่กำลังต่อสู้กับกรีนกอบลินที่กำลังใช้เครื่องจักรเพื่อเปิดประตูมิติตามคำสั่งของคิงพิน ซึ่งระหว่างต่อสู้พาวเลอร์วายร้ายอีกตัวก็ได้เข้ามาโจมตีปีเตอร์ปาร์เกอร์จนได้รับบาดเจ็บสาหัส นั่นจึงทำให้ปีเตอร์ต้องฝากกุญแจเครื่องข้ามมิติไว้กับไมล์ก่อนที่ปีเตอร์ในจักรวาลนี้จะถูกคิงพินสังหารลงในที่สุด และนั่นจึงทำให้ตัวของไมล์พยายามจะสานต่อเจตนารมณ์ของปีเตอร์โดยฝึกฝนอย่างหนักเพื่อเป็นสไปเดอร์แมนคนใหม่ แต่ทว่าระหว่างไมล์กำลังฝึกก็ได้เกิดอุบัติเหตุทำให้ตกตึก จนทำให้กุญแจเครื่องข้ามมิติพังลง นั่นจึงทำให้ตัวไมล์รู้สึกผิด จึงไปขอโทษปีเตอร์ที่หลุมศพ ก่อนที่จะได้บังเอิญพบกับปีเตอร์ปาร์เกอร์จากอีกจักรวาลหนึ่ง โดยที่ปีเตอร์ปาร์เกอร์คนนี้จะมีชีวิตที่ล้มเหลว ตรงกันข้ามกับปีเตอร์ปาร์เกอร์ที่ได้ตายลงไปในจักรวาลนี้ อย่างไรก็ตามปีเตอร์ที่มาจากอีกจักรวาลก็ต้องการเดินทางกลับไปยังจักรวาลของตนเอง จึงได้ขอกุญแจเครื่องข้ามมิติจากไมล์จนได้รู้ว่าไมล์ได้ทำพัง นั่นจึงทำให้ไมล์และปีเตอร์เดินทางไปยังศูนย์วิจัยคิงพินเพื่อที่จะสร้างกุญแจขึ้นมาใหม่ และเราก็จะได้รู้ว่าจุดประสงค์ของคิงพินในการสร้างเครื่องข้ามมิตินั่นก็คือ การพาลูกและภรรยาจากจักรวาลอื่นข้ามมาอยู่ในจักรวาลนี้ เพราะเนื่องจากคิงพินได้สูญเสียลูกและภรรยาในจักรวาลนี้ไปแล้ว ซึ่งระหว่างไมล์กับปีเตอร์กำลังขโมยข้อมูลอยู่ ก็ได้เกิดการปะทะกับด็อกเตอร์โอลิเวียหรือด็อกออกเวอร์ชั่นผู้หญิง และในขณะที่ไมล์และปีเตอร์กำลังจะเสียท่าลง ก็ได้สไปเดอร์เกวนที่มาจากมิติอื่นเข้ามาช่วยเหลือได้อย่างทันเวลา
Hey guys.
ก่อนที่ทั้ง3คนจะเดินทางไปบ้านของป้าเมย์ป้าของปีเตอร์ที่ในจักรวาลนี้ได้ตายไปแล้ว และได้พบกับสไปเดอร์แมนที่มาจากมิติอื่น ทั้งสไปเดอร์แฮม สไปเดอร์แมนนัว และสไปเดอร์แมนเด็กสาวญี่ปุ่น ผู้ที่มีความสามารถขับหุ่นยนต์สไปเดอร์แมน โดยหลังจากนั้นไมล์ก็ได้เดินทางกลับบ้านเพื่อที่จะไปหาอาของเขา จนทำให้ไมล์ได้ทราบความจริงว่าอาของเขาเป็นหนึ่งในวายร้ายอย่างพาวเลอร์ นั่นจึงทำให้ไมล์รีบกลับไปยังบ้านป้าเมย์อีกครั้ง เพื่อเตือนสไปเดอร์แมนคนอื่นๆ ก่อนที่เหล่าวายร้ายจะยกทีมมาบุกโจมตี เพื่อที่จะชิงกุญแจเครื่องข้ามมิติ โดยระหว่างการต่อสู้นั้นไมล์ก็ได้เสียเปรียบให้กับพาวเลอร์ ไมล์จึงต้องเปิดเผยตัวตนให้อาของเขาได้รู้ แต่ทว่าระหว่างที่อากำลังตกใจที่ได้พบกับไมล์ก็ได้ถูกคิงพินใช้ปืนสังหารลง และนี่จึงเป็นอีกครั้งที่สไปเดอร์แมนต้องสูญเสียคนสำคัญ เพื่อที่จะก้าวข้ามผ่านบททดสอบ ให้กลายเป็นสไปเดอร์แมนได้อย่างเต็มตัว โดยการสูญเสียในครั้งนี้จึงทำให้ไมล์ถูกสั่งห้ามไม่ให้ร่วมภารกิจอีกต่อไป และในระหว่างถูกกักตัวไมล์ก็สามารถก้าวข้ามผ่านบททดสอบได้อย่างสำเร็จ จนสามารถใช้พลังสไปเดอร์แมนได้อย่างชำนาญ พร้อมกับได้ชุดสไปเดอร์แมนสีดำใหม่จากป้าเมย์ ไมล์จึงรีบตามไปช่วยเหลือเพื่อนๆสไปเดอร์แมนจนได้เกิดการปะทะระหว่างสไปเดอร์แมนและเหล่าวายร้ายก่อนที่ไมล์จะสามารถใช้กุญแจเครื่องข้ามมิติส่งสไปเดอร์แมนคนอื่นๆกลับสู่มิติต่างๆได้ พร้อมกับการเข้าปะทะและจัดการส่งคิงพินให้กับตำรวจได้อย่างสำเร็จ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของตำนานอีกบทของสไปเดอร์แมนณอีกจักรวาลหนึ่ง และในปีนี้เรื่องราวบทใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้น เมื่อไมล์และสไปเดอร์เกวนได้เข้าไปสู่มัลติเวิร์สจนเผชิญหน้ากับสไปเดอร์แมนจากอนาคตปี 2099 เรื่องราวจะลงเอยอย่างไร เราสามารถหาคำตอบได้ที่ Spider-Man 2 Across the Spider-Verse Spider-Man ผงาดข้ามจักรวาลแมงมุม
We are supposed to be the good guys.
We are.